แล้วเขาเว็บค่าค่าเข้าทุกอย่างให้
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel MAY nessa นะคะ วันนี้เราก็มาเปิด vlog กันที่บ้าน เพราะว่าเรากำลังจะออกจากบ้านเพื่อไปงานรับปริญญาเพื่อนนะคะ ที่อักษรจุฬาค่ะ ไปดูนะคะว่าวันนี้เราไปเที่ยวสยามเนี่ยแล้วก็ไปงานรับปริญญาเพื่อนจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วก็ meeting กับเพื่อนด้วยนะคะ ส่วนการแต่งหน้าลุคนี้นะคะ เรามีไว้ให้แน่นอนนะคะ ถ่ายไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สามารถกดดูได้ใน YouTube MAY nessa เช่นเดียวกันอย่าลืมไปดูนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าวันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงสยามเรียบร้อยแล้วทุกคนกำลังเดินเข้าสยามเซ็นเตอร์นะคะ แล้วก็นัดกับเพื่อนๆเรียบร้อย เพื่อนๆก็กำลังทยอยมา ตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อนๆแล้วนะคะ แล้วก็ข้างหน้าด้วย <laughs> กำลังจะโดนวิดพื้นกันแล้วเพราะตอนแรกมากันเร็วมากเลยเนาะตอนนี้กำลังจะสายแล้ว <laughs> ไปกันเถอะรีบไปกันเถอะเราซื้อของมาให้เพื่อนเราไงเรียบร้อยเอ้ยช้ามากเลยอะเรานั่งจากแท็กซี่มาตุกตุกซื้อต่อมา เพื่อนจ้าตุกตุกมาเท่าไหร่อะ
สามสิบ
สามสิบ
ห่างกันนะ
เออ สวัสดีค่ะ โทษโทษไปเขาก็โทรมาให้เออ
ใครใครวะ เอ๊ะเหลือขาดหรือครบแล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับมอบเดี๋ยว
รับมอบรับมอบ
ถ้าลงมาช้าสุดไม่มี โยกลางเลยโยกลางเลย
แม่เราต้องมาถ่ายรับมอบใช่ป่ะ
ใช่เราต้องถ่ายรับมอบด้วยกัน
กลางวันกินอะไรวะ ยู เอ็น ไอ ปะ
ได้หมด
มาค่ะ
ไปก่อน
ไปดิไปดิ
เวดดิ้งครับ
เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อน
เฮ้ยอันนี้คือแซว
ประหยัดตังค์เว้ย
ช่วงนี้อะไรประหยัดได้ก็
อันนี้ wedding
ใช่จริง
ประหยัด
อะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัด
ค่ะ
พรีเวดดิ้งก็คือเอากล้องมาให้เพื่อนถ่าย
<laughs>
ก็ไม่
อ่ะ
แต่กล้องไหนมันไม่ลด
อ่าฮะอ่าฮะ
เฮ้ยสวยอ่ะ
ใช่ มันไม่กูใช้กล้องในถ่ายงานไงกล้องนี้เอาไว้
เฮ้ยร้อนมากเลย เอาเอากูกับ
โอเค
เนี่ยจะบอกว่านาชา
เอาเอากล้อง
ค่ะ
วันงานแต่งเขาเขาจะ vlog เว้ย
เอานี้ใช่ไหม
อ่า
นาชาก็เป็นหน้าที่ vlog ไป
เอา <laughs> ได้ค่ะถ่ายแต่หน้าตัวเองอันนี้ก็คือมีแต่
เชื่อค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปนะคะทุกคน
เดี๋ยว มีหน้าที่ไหมถือ คิว อาร์ code จ่ายค่ะ
เออ ให้นุ่มแบบว่าถือ คิว อาร์ code คิว อาร์ code ทั้งงาน
ร้อนมากเลย
จ่ายด้วยค่ะ
นักมวยป่ะโฆษณาสแกนได้ไหมคะ
จ่ายด้วยค่ะ เตรียมเลย มันมีแบบสแกนแล้วก็แบบล็อกราคาด้วยนะเว้ย ก็คือแบบคนละพัน
<laughs>
นี่คือคนที่ถ่ายให้เรานะคะ
ไม่ดีขอโทษด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกมันก็ไม่ต่างกับเราหรอกเราก็ถ่ายก็เก๊กเก๊กเก๊กเหมือนกัน
เขินเลย
ความว่าของกูกูเน้นเหล้ากับปาร์ตี้ นี่คือข้อสำคัญนี่คือที่กูจะเอาโรงแรมเพราะว่าอะไรรู้ไหมที่ที่
เดี๋ยวให้เราเหมือนเป็นคนนอกคนเดียวดิ
เขาบอกรวม สี่สิบห้าแล้วเขาเว็บค่าค่าเข้าทุกอย่างให้ ประมาณส่วนดอกไม้เขาบอกว่า
เลิศ
ตอนนี้นะคะก็มืดมากเลยจอ เดี๋ยวเราจะมูฟไปสามย่านมิตรทาวน์กันเพื่อไปหาของกินเราหิวกันมากแต่ว่านุ่มจะเป็นหนึ่งคนที่ไม่ได้ไปด้วยไม่เป็นไรนะ
ทำไมอ่ะทำไมไม่ไป
<laughs>
มากับพี่ไง
มากับพี่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปกี้ผู้ชายกันต่อ สองคน
สามปี
<laughs> เนาะเออจะได้มาไหมดีนะคะมีหกที่นั่ง
ห้าสิบสองบาทเอง
เออ
เราเคยเรียกตุ๊ก
ตอนนี้เราอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์นะคะเราก็อยู่ที่ร้าน ยู เอ็น ไอ สามย่านมิตรทาวน์นะคะเดี๋ยวมาทานข้าวกันนะทุกคน เป็นสุกี้ชาบูอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นทั้งแก๊งเลยนะคะยาวๆเลยจ้า มากินดีกว่า เขาก็จะมีเจลาโต้ของนะคะทุกคน แล้วก็เพื่อนของเราผู้นำทัพมานี่แล้ว สวัสดีค่ะ จ๋า เป็นเป็นเป็น ขอเบอร์หนูได้เลย โอ๊ย ไม่มีอะไรหัวเลย ไม่แน่ใจหรอ ตอนนี้นะคะเราก็แยกกับเพื่อนบางส่วน แล้วก็อยู่กับเพื่อนอีกบางส่วนนะคะ แล้วก็มานั่งสตาร์บัคกันนะทุกคน เพราะว่าเราจะมานั่ง เมาส์กันนะคะ นั่งแบบเมาส์มอย เราไม่เจอเพื่อนกันนานเนาะ เราก็จะแบบมีการแบบนั่งเมาส์มอยกรุบกริบไป ซึ่งวันนี้เราก็จะมีภารกิจอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะต้องไปล้างฟิล์มนะคะ สยามด้วยที่ร้านคาเมล่าทาวน์ เออ คือเมย์ไปล้างบ่อยที่ร้านนี้ เมย์รู้สึกว่าเขาล้างออกมาแล้วสแกนภาพสวยด้วย อันนี้ไม่ได้อวยนะ แต่คือเมย์เคยไปสแกนร้านอื่นมันแพงกว่านี้ แต่ภาพออกมามันไม่ดีเลยเว้ย แต่ร้านนี้สแกนดีก็คือ work ราคาไม่แพงด้วย แล้วก็รอไม่นานจริงๆ อันนี้คือรอประมาณชั่วโมงหนึ่งอะเขาบอกว่าต้องรอสองชั่วโมง คือได้ชั่วโมงหนึ่งอะตลอดไม่เคยช้ากว่านี้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะมาเป็นไฟล์แบบ Google Drive แล้วเราก็แบบดึงรูปมาจาก Google Drive แต่แนะนำว่าถ้าเกิดได้ Drive มาปุ๊บก็ควรจะดึงเลยให้แบบภายใน หนึ่งถึงสอง วัน เพราะว่ามันมี time ของมันเนาะ มีเวลาของมัน มันอาจจะจำกัดพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะได้ reuse เนาะ ไปใช้กับลูกค้าคนอื่นนะคะ ก็น่าเดี๋ยวเขาขอนั่งเมาส์กับเพื่อน อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไร แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่สามย่านมิตรทาวน์อยู่นะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สยามสแควร์วันแล้วนะคะ ก็ลืมถ่ายหลายช่วงเลย ก็มีไปนั่งเมาส์นั่งเมาส์กับเพื่อน แต่ตอนนี้คือแยกกันแล้วเหลืออยู่แค่สี่คนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานขนมหวานกัน แล้วเดี๋ยวเมย์จะเอากล้องไปล้างที่ร้านคาเมล่าทาวน์ก่อน นี่นะคะคือร้านคาเมล่าทาวน์เดี๋ยวเราจะเข้าไปล้างฟิล์มกัน มีตลาดด้วยอ่ะ อันนี้เป็นตลาดแบบมีรถเลยอ่ะ โอ้ยมาแล้วนะคะทุกคน โอ้เออ มากินกันดีกว่า นั่นแหละจะสวยมากอลังมากเวอร์
เนี่ยข้างบนมันถึง
อืมอร่อยอ่ะ
ผ่านมาหลายรอบไม่เคยเลือกกิน
เออ ไม่เคยกินเลยนะเว้ย ก็ถ่ายรูปดูเรื่อยๆเออถ่ายอยู่นะ อืมอร่อยอ่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งแล้ว ก็คือห้างปิดกันหมดแล้ว <laughs> แต่ว่าเราเพิ่งจะมาเคลียร์นะคะเช็คบิล เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเดินเล่นข้างนอกอีกนิดหน่อยนะคะ มันจะมีของขายอยู่ข้างหน้านะทุกคนก็เลยเดี๋ยวจะดูของนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับแล้ว ตอนนี้สองทุ่มกว่าแล้วอะดูสิ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์แล้วเรียบร้อยผ่านสยามพารากอนมาแล้วนะคะ ได้ของมาเพียบเลย ซื้อไปฝากเพื่อนนะคะ ที่อยู่ที่บ้านกำลังรอเราอยู่เนาะวันนี้เป็นวันหนึ่งนะคะ ที่เรามา meeting กับเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานานมากในบางคนนะ ก็ได้แบบพบปะได้พูดคุย แล้วก็วันนี้เป็นวันที่เมย์ พูดภาษาอังกฤษเยอะที่สุดแล้วเพราะว่าแฟนเพื่อนเป็นชาวต่างชาติ เราก็เลยต้องพูดภาษาอังกฤษทั้งที่เราลืมไปนานแล้วเนาะป้องเนาะกว่าจะฟื้นได้ก็เอาเย็นเลยเหมือนกัน <laughs> ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ในช่องเมซ่าจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับวันนี้เมย์ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายนะคะ หวังว่าจะชอบคลิปสบายๆแบบนี้นะ บ๊ายบาย